ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะก็จะมาอธิบายตัวเลขของปู่ดำให้เนาะค่ะ กะเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้คำพาพาโชคนะคะ เพิ่นได้ฝัน แล้วก็เพิ่นลองไปซื้อลอตเตอรี่แล้วแหมค่ะ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะ มื้อคืนนี้เพิ่นเลยมาฝันอีกเนาะค่ะ มาฝันอีกว่า เพิ่นได้ไปเกี่ยวข้าวแหมค่ะ ข้าวงามงามได้หลายหลาย เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันเนี่ยค่ะ ซื้อแล้วแล้วเนาะค่ะ เพิ่นซื้อ 91 เนาะค่ะ เพิ่นซื้อ 9119 แล้ว เพิ่นก็ฝันว่าแม่ครูนี่กับพี่น้องผู้หนึ่งเนาะค่ะ ไปสีข้าว ไปตรงข้าว แต่รอบนี้คือไปเกี่ยวข้าวของเพิ่นเนาะค่ะ มันจะเป็นตัวของเพิ่นบ่เนาะค่ะ แล้วมันจะชนกันกับของปู่ดำบ่เนาะค่ะ ปู่บอกว่าเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ปู่บอกว่า ถ้าเกิด ตอนแรกเพิ่นบอก เพิ่นจะมาบอกมื้อวันพระเนาะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเนาะค่ะ เปลี่ยน ท่านก็เลยบอกว่า เดี๋ยววันที่ 9 เดี๋ยวปู่จะมาบอกไอ้สื่อนะ เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ความหมายของปู่ เฮาบ่รู้ว่าการที่ท่านมาบอกเนาะค่ะ จะเป็นที่แบบว่าฝันบอก หรือส่งหรือจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะ เฮาต้องรอวันที่ 9 ก่อนเนาะค่ะ แต่ก็ถ้าเกิดทำวันที่ 9 นี่เนาะค่ะ วันที่ 9 นี่อีกรอบหนึ่งก็คือแม่ครูกับลูกศิษย์เนาะค่ะ แม่ครูกับลูกศิษย์ก็คือจะทำกันอีกรอบหนึ่งคือวันที่ 14 เนาะค่ะ วันที่ 14 จะเฮ็ดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนที่ท่านให้มา 91 กับ 50 ของงวดที่แล้วเด้อค่ะ 91 นี่ แต่เพิ่นจะเน้น ส่วนมากเพิ่นจะเน้น 91 มากกว่า 50 งวดที่แล้ว เพราะขันเราออกมามันเป็นแต่ 91 เนาะค่ะ บ่ว่าผู้ใดแต่งมันก็มีแต่ 991 จั่งซี้เนาะค่ะ ก็เพิ่นว่าถ้าเกิดมันหาม ถ้าเกิดมันหามมันจะเป็น 919 ถ้าบ่หามมันสิเป็น 91 ทันที เพิ่นบอกเนาะค่ะ มันก็ออกมา 91 เนาะ รอบนี้เนาะค่ะ รอบนี้คือเพิ่นให้เฮาเอา 50 ตั้งไว้ เพิ่นว่าเอา 50 ตั้งไว้ แต่เมื่อคืนนี่เนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ที่เฮาแต่งขันแล้ว แต่งออกมาจั่งใดแม่นเพิ่นสิขอเลขอันใดก็ขอธนบัตรเนาะค่ะ ธนบัตรจะเป็นแบงก์อีหยังก็ซ่าง มันก็ยังตกเลข 3 กับเลข 2 อยู่ไหมค่ะ เลข 3 กับเลข 2 เนาะค่ะ เดี๋ยวในกลุ่มเนาะค่ะ ในกลุ่มแม่ครูจะส่งเลขขันลงไปให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่า เลขขันน่ะ3กับ2มันจะคู่กันเลยเนาะค่ะขันของแม่คู่กับคู่กันเนาะค่ะแล้วก็ขันของพี่เนาะค่ะพี่สาวเนาะค่ะเพิ่นก็แต่งออกมามันก็จะเป็นคือกันกับแม่คู่เลยเนาะ ค่ะแต่ว่า ตัวที่ท่านเน้นเนาะค่ะ3กับ2ตัวที่ท่านเน้นคือเลข2เนาะค่ะคือเลข2แต่เพิ่นบอกว่าถ้า2ไม่มาจะเป็น3ทันทีเนาะค่ะถ้า2บ่มาจะเป็น3ทันทีแต่ขันของปู่ก็คือ2มันบ่แม่น2ธรรมดาเด้อค่ะมันจะเป็น2 2 2 3เทียเลยเนาะค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเลข3เนาะค่ะข้างบนมันก็จะเป็น3 2 3เนาะค่ะ ตัวล่างอีกก็จะเป็น3 2 3คือเก่าเนาะค่ะ แล้วตัวสุดท้ายก็คือเลข6เลข6นี่มันจะเป็น ตัวที่ปู่เพิ่นจะกลับหัวบอแต่คนร้องเพลงตลกตลกได้แหละค่ะเมื่อคืนนี่ว่าสิกลับหัวซะบ่สิกลับหัวซะบ่จังเจียล่ะค่ะ ไอ อะไรนะหนุ่ยกลับหัวซะบ่อายเหรอ <laughs> ค่ะเพิ่นบอกว่าจะกลับหัวซะบ่อายเนาะค่ะก็คือถ้าเนาะค่ะถ้ากลับหัวจะเป็นของผู้บวชทันทีเลยเนาะค่ะแต่ว่าของปู่ก็คือ มันจะเป็นเลข9เนาะค่ะ มามึงน้ำกันเนาะค่ะมามึงน้ำกัน เลขเด่นของปู่เนาะค่ะก็จะเป็น2 3 9 0เนาะค่ะคือตัวนี้ให้ FC มึงไว้ซะก่อนเนาะค่ะยังบ่ทันได้แน่ใจเพิ่นยังทันได้แน่ใจเนาะค่ะแต่2คือการันตีไว้แล้วเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้ว ปู่เปลี่ยนเลขหลักเด้ค่ะแต่ว่าเลขในวงไม่เปลี่ยนเนาะค่ะเลขหลักคือเพิ่นเปลี่ยนเนาะค่ะ เปลี่ยนเลข2ออกมาเป็นเลข1เนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะงวดนี้จะเป็นอีหยังเฮาคอยมามึงกันเนาะ ท่านจะมี2มี3มี9มี0เนาะค่ะแต่ในวงเฮาก็จะเป็น0 9 2เนาะค่ะแล้วก็7อยู่ข้างนอกเนาะค่ะแต่เลขดับเนาะค่ะมีหลายคน FC โทรมาถามว่าเลขดับเลขอะไรเลข7เนาะค่ะเลข7แต่ในขันน่ะคือตัวที่เป็นตัวเด่นเลยนะคะคือ7นะคะแต่ว่า ปู่ยังไม่ได้จับเนาะค่ะจับเพิ่นก็เอามาไว้ข้างนอกเนาะค่ะเอาไว้ข้างนอกแต่เลขดับ FC ใจดีให้มากคือ7เนาะค่ะปกติแล้วเลขดับของเพิ่นน่ะจะเป็นดับบนเนาะค่ะดับบนแต่ที่เพิ่นให้มา10กว่างวดนี่คือ มัน มันจะดับอยู่แล้วก็ดับอยู่แบบว่าล่างบนด้วยแล้วก็บ่พอเนาะค่ะก็จังดับฮอดหลักร้อยเนาะค่ะ งวดนี้เราจะดับอยู่บ่เนาะค่ะเพราะว่าหลายๆสำนักเนาะค่ะหลายๆสำนักตอนนี้คือเด่น7เลยเนาะค่ะเด่น7แต่ปู่ของเราจะเด่นที่2เนาะค่ะและก็0แต่ตอนนี้ปู่มองเห็นก็คือ0เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเห็นต่องวดเลยก็คือเลข1เนาะค่ะคือเลข1แต่ เพิ่นบอกว่าทำไมปู่ยังมองเห็นเลข0เนาะค่ะแต่เลขที่เพิ่นให้ต่องวดเนาะค่ะคือเลข2เลข2เพิ่นบอกว่ามื้อนั้น มีคนมามุงดวงนี่แหละค่ะเพิ่นเรียกว่า งวดนี้มี2นะปู่มองเห็น2เพิ่นมาจังซี่เนาะ แต่เฮามาแต่งขันมื้อคืนนี่เลข2เต็มเลยเนาะค่ะเลข2เต็มเลย ถ้าเฮาจับคู่เนาะค่ะก็จะเป็น907ค่ะถ้าเอาออกนอกวงเป็น907จังซี่หรือจะเป็น902จังซี่ก็ได้เนาะค่ะหรือว่า2992เนาะค่ะแล้วก็2002 2772แต่ค่ะเป็นแม่ครู่จะตัดเลข20ออกเนาะ แม่ครู่บอกว่า รอบที่แล้วดิคือแม่ครู่จะจับคู่ให้เบิดทุกตัวเด้อค่ะยกเว้น7887บ่ได้ คือแบบว่า บ่ได้เว้าถึงบ่ได้มึงเลยจังเสียนแหมค่ะบ่จับใส่เลยจังเสียเนาะเสียดายยังค่ะถ้าว่าสั่นจะได้ถึงข้างล่างของบนเสียดายเสียดายมากๆเลยเนาะค่ะอันนี้คือเลขปู่เนาะค่ะ รอบที่แล้วเพิ่นให้เฮาเอา50กับ91ตั้งไว้นะคะ งวดนี้เพิ่นให้เอา50ไปไว้ซะก่อนเพิ่นว่าเดี๋ยวจะกลับไปดูให้ใหม่ เพิ่นก็ถามลูกศิษย์เนาะว่าเลขมันออกอยู่ไส สระบุรีคือเก่าอยู่บ่เพิ่นถามเนาะค่ะแต่ลูกศิษย์บอกว่ามันออกที่กรุงเทพเนาะค่ะ กะเพิ่นว่างั้นรอวันที่9เดี๋ยวปู่จะมาบอกเนาะค่ะ ค่ะคันผู้ใดหยิบจับได้เนาะค่ะ50นี่หยิบจับไว้ก่อนเด้อค่ะสำหรับลอตเตอรี่เนาะลองเอาไปเสี่ยงโชคมึงแล้วเลขของปู่ปกติเนาะค่ะปกติขันไห้ใหม่ๆมาจังสี่เนาะค่ะไห้ใหม่มาจังสี่มันชอบไปฮานอยหรือลาวไหมค่ะจะชอบไปฮานอยหรือลาวก่อนที่รัฐบาลจะมาเนาะค่ะคือจังรอบที่แล้วนี่แต่ แม่ครู่สังเกตมึงว่าถ้าเกิดฮานอยกับลาวของปู่ออกบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ย เลขปู่จะไม่ออกเนาะสังเกตมึงเลขเพิ่นจะบ่ค่อยออกเนาะค่ะแต่รอบที่แล้วนี่ก็คือ ไม่ค่อยออกเนาะค่ะออกอยู่แต่ก็บ่ออกดุเนาะค่ะ ก็ได้อยู่เนาะค่ะแม่ครู่ก็ได้91อ่ะล่ะค่ะ87ไม่ได้คิดถึงเลย บ่คิดถึงเลยนะคะเห็น ก็คือผ่านไปเลยเนาะค่ะบ่ได้คิดบ่ได้อีหยังเลยสำหรับ 8778เนาะค่ะอันนี้คือตัวเลขปู่เด้อแต่ตัวที่ท่านให้เราตั้งไว้ก็คือ50เนาะค่ะแต่ปริศนาของเพิ่นบอกว่า ถ้าทำองค์ปู่พญานาคเสร็จแล้วเพิ่นบอกว่าเอาไปจ้างหมอลำคณะใหญ่มาเลยเนาะค่ะเพิ่นเอาตั้ง50ไว้แต่เพิ่นบอกว่าจำได้บ่เพิ่นว่าจังซี่ว่าเอาอีหยังไปจ้างหมอลำแต่ไม่ใช่อีล่างจ้างเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะถ้าแม่ครูจ้างก็สิเป็น50นี่ล่ะ แต่ค่ะเป็นพี่สาวจ้างเนาะค่ะถ้าเป็นพี่สาวจ้างในปีนั่นน่ะมันจะเป็น093ไหมคะ มันจะเป็น093มันจะแมนบอนะคะเดี๋ยวแม่ครูจะกลับไปมึง คลิปตอนที่ ได้จ้างหมอลำรอบสองเนาะค่ะว่า มันเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะเป็นเลขตัวใดเพราะว่า ยังกำกวมยังสับสนสำหรับเลขที่บอกว่าไปจ้างหมอลำแต่ไม่ใช่อีล่างจ้างเนาะค่ะค่ะแม่ครูจ้างก็คือ50แต่แม่ครูก็ยังจะเอา50อยู่เนาะค่ะเพราะว่าคำผ้าผ้าโชคแม่ค่ะ เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็เลยไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะแล้วก็เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ยังมาฝันอีกเนาะค่ะฝันว่าเพิ่นได้ไปเกี่ยวเขาได้หลายหลายว่าซั่นนี่ล่ะค่ะ ก็ลองเอาไปเบิ่งเนาะค่ะความฝันของแม่ครูยังบ่ทันได้เน้นเสียดายหมู่บ้านนี่คือเฮาเฮ็ดพิธีแม่ครูก็บ่ได้ลงเล่าให้เนาะค่ะแม่ครูฝันเห็นที่ภูมิโบสถ์ให้เนาะค่ะก็เหมือน61แต่ แม่ครูไปเหมือนกับแบบไปแจกโรงทานที่ลานพญานาคเนาะค่ะ ถ้าลานพญานาคแม่ครูจะตีเป็น7เนาะค่ะก็เลยว่าจะเป็นถ้าไม่เป็น61ก็คือ71แต่ว่าหันบ่ได้เอาลงกลุ่มเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่ครูยุ่ง จัดของที่จะ ถวายองค์ปู่ที่จะเฮ็ดพิธีเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเฮาก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วได้ตัวเลขออกมาแล้วเนาะค่ะเพราะฉะนั้น ลองพิจารณามึงเนาะค่ะแต่ว่าแม่ครูให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะย้ำเด้อค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นถ้าผู้ใดชอบกระจัดขัดกระพานเด้อค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะก็เน้นที่50เนาะค่ะวงกลมของเพิ่นเนาะค่ะทุกคนก็คงจะเห็นแล้ว เอาไป หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะส่วนวันที่9ปู่ให้อะไรเดี๋ยวแม่ครูจะมาเล่า ให้ฟังเนาะค่ะฝันอีหยังแม่ครูก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็วันนี้จะไปถ่ายทำลานพญานาคให้ดูนะคะว่า ตัวองค์พญานาคคืบหน้าไปถึงไหนแล้วสวยค่ะสวยมากๆหางนี่ย่างสวยเลยเนาะค่ะค่ะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ